มาถึงนุกนะครับ อ๋อสลับกันเนาะอันนี้โพสต์สุดท้ายอันนี้บนดวงจันทร์ ไม่ ก็มาถึง <laughs> บังคับเหลี่ยม มาถึงนุกนะครับก็ นุกก็จริงๆอ่ะนุกประทับใจ ทุกๆเวทีเลย เพราะว่าในชีวิตนุกไม่เคยคิดว่า นุกจะมีพี่ FC เยอะขนาดนี้นุกจะไม่คิดว่า นุกจะ มีงานเต็มเดือนมีงานเยอะมากมีงานทุกๆวันนุกไม่เคยคิดเลยนุกประทับใจทุกๆเวทีเลย ถามว่า นุกประทับใจ เวทีไหนมาก มากที่สุด ไม่ผมเลือกไม่ได้คือทุกเวทีนุก มีความสุขทุกเวที มีความสุขแล้วก็ดีใจแล้วก็เต็มใจแล้วก็ คือเห็นพี่ FC มาดู ล้นล้านทุกๆเวทีเลยมันรู้สึกว่ามีความสุขมาก แล้วก็ดีใจที่ทุกคนรักนุกนะครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานได้ร่วมทางเดินกับไปปาย โอริโอ ขอบคุณที่เข้ามาเติมเต็มผมจะพูดตลอดเลยที่คุณเข้ามาเติมเต็มในชีวิตผมคุณเปรียบเสมือนจิ๊กซอว์หนึ่งตัว ที่มันยังขาดหายไป FC เปรียบเสมือนเป็นกรอบ ที่เวลาเราต่อจิ๊กซอว์ครบแล้ว เราต้องมีกรอบ FC เป็นกรอบป้องกันที่ดีและแข็งแกร่งมาก เป็นกระจกอยู่ข้างหน้าอย่างดีเลย ประทับใจมากๆครับประทับใจทุกๆงานทุกๆเวที รัก FC นะครับนุกก็ จริงๆมันอยู่ในใจมันหลายล้านคำ แต่มันไม่สามารถที่จะกลั่นกรองเป็นคำพูดได้ในระยะเวลาแค่5 นาที10 นาทีถ้าจะให้นุกพูดจริงๆ ทัวร์มา ปีกว่า2 ปีเนี่ย เป็นวันนุกก็พูดไม่หมดหรอกครับ ก็ อยากให้ทุกคนดูในการกระทำ ว่านุกและปายและพี่และทุกๆคนบ้านสิงห์รักพวกคุณขนาดไหนครับพี่ FC ขอแค่อย่างเดียวขอให้ทุกคนมีรอยยิ้ม ทุกคนไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดมากแค่นี้พวกเราก็พอใจแล้วครับขอบคุณ FC ทุกคนนะครับผมภูมิใจมากๆขอบคุณครับ